สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่อง ยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ มาเว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางสรุปสองตัว อ่าสองตัวสามตัวเต็งโตดสำหรับแนวทางของแอดมิดเนาะพี่น้องมาเบิ่งจ้าพี่น้องจ้าสามตัวสี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดศูนย์สี่ห้าหนึ่งสี่ห้าสองสองตัวเทิงเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสาม หาหนึ่งกับหาสองแนวทางเท่านั้นว่าสั้นพี่น้องขาเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปสรุปสองตัวล่างแนวทางของอาจารย์ทองก่อนเพชรสุพรรณนะคะอ่าเพิ่นบอกว่ามาครบสองตัวล่างว่าสั้นพี่น้องอ่าสองห้า หกเจ็ดสองห้าหกเจ็ดมาครบสองตัวล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบนไทยว่าซั่นพี่น้อง บนไทยเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเก้ากับหกว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาหลักเด่นบนอยู่ที่หนึ่งหกเก้าสิบบนสองสี่เจ็ดว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขมาบนเพิ่นบอกว่าครบบนล่างแนวทางของแอดอ่า นางฟ้าน้อยนะจ๊ะเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่หนึ่งกับเจ็ดว่าสั่นข้างเทิงเนาะค่ะ ชนกันกับของยายไพ่เด้อเจ็ดนะคะเนาะเจ็ดสองสูตรชนกันเลยพี่น้องสำหรับของยายไพ่งวดนี้เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเด่นหนักๆเน้นๆก็คือหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะถ้าเบิ่นค่ะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดพี่น้องจ๋าแคปหน้าจอสามตัวและสองตัวบนของแอดนางฟ้าน้อยยายไพ่ก็ขอบคุณแอดนางฟ้าน้อยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งลางเพิ่นบัด ลางเพิ่นบอกว่าเด่นสามกับเจ็ดนะ เพิ่นบอกว่าศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสามศูนย์ว่าสั่นมาครบลางเนาะเน้นสามห้ากับสามแปดสามห้าก็น่าลุ้นเด้พี่น้อง เนาะ แต่ว่าเด่นเด่นเด่นสาม ก็พิจารณาได้ค่ะพี่น้องเนาะ จวดจ้าดได้ค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลางรัฐบาลไทยอันนี้คือแนวทางของเอเต้เด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วศูนย์เก้าว่าซั่นงวดนี้หนึ่งห้าว่าซั่นพี่น้อง หนึ่งห้าเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเอเต้เนาะพี่น้องเนาะพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดก็จวดจาดตัวนั้นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางทายาททายาทรัฐบาลพี่น้องงวดที่แล้วหลุดเนาะจ้ะเนาะงวดนี้เด่นหกกับสี่ฟันสี่เนาะค่ะอ่าหกสี่สอง สี่สอง หกสองและหกสี่อ่าเพิ่มหนึ่งหากับแปดหนึ่งนำเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดวิษณุเนาะจ้ะเนาะผู้ใดมักแนวทางแอดวิษณุก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะจวดจ้าดได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าสิบล่างหนูน้ำสูตรใหม่เนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วแม่นบ่ล่ะพี่น้องอันเก่าคือจ้ะมาเบิ่งแนวทางเคลียร์เคลียร์นี่มาได้บนล่างเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเข้ามาทั้งเทิงเทิงล่างเลยเนาะค่ะเนาะงวดนี้เราบอกว่าสามสี่เก้าศูนย์มาได้บนล่างเนาะค่ะเนาะเคลียร์ของแอดหมกว่าสั่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าโอ้ยจำชื่อเพิ่นบ่ได้โอ้ยแนวทางของสายวิทยแม่นบ่ว่าพี่น้องอ้าวเด่นหกกับเก้าเนาะจ้ะสายวิทยากรล่ะพี่น้องหาลอดไว้โลดว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าสองหก สี่หกและสี่เก้านะคะพี่น้องเนาะพิจารณาได้พี่น้องมักตัวใดก็จวดจ้าดเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยสิบลางเด้พี่น้องงวดที่แล้วมาศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสิบลางของอันคนไทยหัวใจสิงเนาะอ่าผู้ใดเล่นอ่าผู้ใดจวดตามเล่าก็สิรู้เนาะจ้ะเนาะแนวทางเล่าก็สิรู้ว่าคนไทยหัวใจสิงชื่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะหกแปดศูนย์หนึ่งสองเนาะจ้ะสิบลางเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของมิสเตอร์บอลเนาะพี่น้องเนาะมิสเตอร์บอลให้มาว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเด่นงวดนี้หนึ่งเก้าสี่เพิ่นถืองวดเด้พี่น้องอ่าให้เบิ่งวันวันที่เพิ่นลงเนาะสิบอ่ากุมภาสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะให้ให้เบิ่งมือเพิ่นลงเนาะพี่น้องเนาะของมิสเตอร์บอลเนาะจ้ะถืองวดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอ่างวดวันที่นี่เพิ่นเขียนบ่ถืองวดซื่อๆเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเขียนเป็นหกหกอยู่เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าหนึ่งเก้าสี่ เจ็ดเก้าสี่เนาะค่ะเนาะตัวเด่นเด่นเก้า เก้าสี่กับหนึ่งเก้าพิจารณาได้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะมักตัวใดก็ค่อยจวดกันบ่มักก็ผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขนครปฐมนะคะเลขสายวิ่งนครปฐมและสายวิ่งสงขลาเพิ่นมาโชว์เอ่ออ่างวดที่แล้วยายไพ่บอกว่าเพิ่นผู้หนึ่งได้มาเก้าผู้หนึ่งได้มาศูนย์นะคะก็เลยบอกศูนย์เก้าอันนี้มาได้บนล่างเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าผู้หนึ่งได้นครปฐมได้ศูนย์สงขลาได้ห้าจัดไปพี่น้องค่ะศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาคันมากะชวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสิบล่างหนูนะอันนี้ของแท้เด้อพี่น้องยายไพลงให้หมู่บ้านบ่แม่นของแท้นะคะสิบล่างหนูน้ำเนาะอาจารย์อ่าสิบล่างหนูน้ำอยู่ที่หนึ่งสี่เจ็ดเนาะค่ะแต้มล่างศูนย์หนึ่งสามเนาะเพิ่นจับได้เนาะค่ะพิจารณาได้จับเป็นสองตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดหนูน้ำของแท้แน่นอนเนาะค่ะ ยายไพบอกแล้วหมู่บ้านว่าบ่แม่นของแท้เนาะจะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ลงเองอันนี้ยายไพเอามาจากตัวเพิ่นเนาะ เอามากับพิจารณาได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางน้องจอยน้องจอยงวดที่แล้วเข้าศูนย์เก้าเนาะค่ะงวดนี้มาตามต่อเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นบน ลูกวันที่สิบเพื่อกันเนาะสามแปดเจ็ดแปดศูนย์แปด กับเจ็ดหนึ่งตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณานำเพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะมาเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นให้ตัวใดมาเนาะยายเล่นะคะพี่น้องค่ะแนวทางของยายเล่เนาะยายเล่บอกว่าสามตัวเน้นคือหกสี่สาม สี่สามหกหกสี่สองและสี่สองหก สามตัวบนเน้นยายเล่พี่น้องพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใดมักแนวทางของยายเล่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้ได้แรกคือกันแต่ว่าเป็นสองตัวเนาะศูนย์เจ็ดสามหกสี่สองห้าสี่หกสี่หกแปด สี่สามและแปดสี่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า สองศูนย์สามศูนย์สี่สามศูนย์สองสี่สองสองสี่นะคะ มักก็คอยจวดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง อ่าศรีสะเกษกันเองคนอีสานใต้เนี่ยล่ะเด่นบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ เก้าห้าหกว่าสั่นมาได้บนก็ได้ล่างก็ได้ว่าสั่นพี่น้องเอาพี่น้องคะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ มักกะช่วยจวดจาดนำเพิ่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสองตัวบนเฮาไปถ่ายด้วยแนวทางสองตัวบนไปกับอาจารย์ธนศักดิ์งวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เข้าสามหกเข้าตัวกลับเนาะจ้ะพี่น้องสูตรนี้คือเพิ่นคัดเน้นๆมาแล้วเด้ค่ะอ่าเก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ชุดเน้นนะคะพี่น้อง อันนี้อีกสูตรหนึ่งของเพิ่นมั้งสูตรนี้เขาดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า